ครับผม ก็กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ ผู้ติดตาม ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ฝากไปถึงไอ้ มือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ ใช้รถไถจอนเดียร์ ตั้งแต่รุ่น สี่สิบ นะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ สามรุ่น รุ่นนี้ก็เป็น สี่สิบห้า ครับ เกียร์ก็จะเหมือนกันครับ สามรุ่น ระบบเกียร์มันจะเป็น Dual Clutch นะครับ ก่อนละคลิป คลิปนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าผมกลัว ไอ้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทาง ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ไม่เข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นงานไถหว่านข้าวครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำความรู้จักกับ เกียร์ก่อนครับว่า ข้างซ้ายข้างขวามีอะไรบ้าง ระบบเกียร์พวกนี้มันจะ มันจะ เป็นเกียร์เข้าแบบตรงๆนะครับ ไม่มีการ ไม่มีการโยง นะครับ พวกนี้จะทนครับ ถ้าผมเข้าเรื่องครับข้างซ้ายก็ จะมี E B R นะครับ E B R นะครับ ข้างขวาก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ระบบเกียร์มันจะเป็น เดินหน้าแปด ถอยหลังสี่นะครับ ก็เพราะว่า เดินหน้ามันจะมีสอง สองตำแหน่งครับ ถอยหลังจะมีตำแหน่งเดียว เดินหน้า ฝากได้ สี่นะครับ A ฝากได้สี่แล้วก็ B ก็ฝากได้สี่นะครับ ก็เลยกลายเป็นแปดนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นถอยนะครับ มันก็เลยฝากฝากได้แค่สี่ครับ ไม่มีโลไม่มีไฮ นั่นแหละครับเข้าใจพอเข้าใจแล้วนะครับ ครับผมวิธีเล่นของผมก็ แล้วแต่หน้างานครับ ถ้าหน้างานแบบนี้ผม ก็จะใช้เป็น เกียร์ เอ สี่ นะครับ เอ สี่ หรือว่าโลสี่ครับ ถ้าเป็น ไถรอบแรกผมจะใช้ บี หนึ่ง นะครับ เอ สาม นี่ผมไม่ค่อยได้แตะเลยนะครับ เพราะว่ามัน ช้าครับ แล้วก็ใช้รอบสูง เซลล์หลายท่านก็ บอกให้ฝากสาม ฝากสามแล้วก็มาเล่น เล่น E แบบนี้นะครับ สำหรับผมมองว่ามัน มันช้านะครับ มันวิ่งช้า แล้วก็เปลืองน้ำมันครับ สมมติว่าอันนี้เป็น เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ไถนะครับ ถ้าเป็นไถรอบแรก ในรอบแรกผมจะใช้ บี หนึ่ง แต่ ผมจะสาธิต สาธิตเป็นเกียร์ บี หนึ่ง นะครับ เวลาเข้า บี หนึ่ง ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เป็นตัว ยู คว่ำหน้าครับ อันนี้ก็คือ เวลาถอยครับ แล้วก็เข้า B แล้วก็ มาถอยอย่างนี้นะครับ ความเร็วเกียร์มันจะเป็นไอ้ ถ้าเรียงตาม จาก จากเกียร์เร็วไป จากเกียร์ช้าไปเกียร์เร็วนะ มันจะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บี หนึ่ง เอ สี่ แล้วก็ ข้ามไป ข้ามไป บี สอง ครับ บี สอง แล้วก็ ไป บี สาม บี สี่ ครับ ผมไม่รู้ว่ามัน เพราะเหตุใดเขาจึงทำออกมาแบบนี้นะครับ แต่ บางคนบอกว่าไอ้ เกียร์ throttle จะคล่องกว่านะครับ ใช่ครับคล่องกว่าก็จริง เดินหน้าถอยหลัง แต่ แต่ถ้าเล่น ถ้าเล่นเป็นนะครับ ถ้าชำนาญจริงๆ ผม ผมท้าลองนะครับ เร็วเร็วกว่าแน่นอน เพราะว่ารุ่นนี้มันจะ มันจะต้อง หยุดรถก่อนเข้าเกียร์นะครับ แต่ แต่ความเร็วความเร็วมันได้ ความเร็วมันได้กว่าครับรอบ รอบรอบเกียร์มัน มันเร็วกว่าครับ นะครับผม เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับผมจะใช้เป็นเกียร์ บี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีเล่น ตอนในอยู่หัวงานนะครับ บี หนึ่งจะใช้รอบจุดประมาณ พันห้าถึงไอ้ พันเจ็ดครับ แล้วแต่เราจะเกี่ยวมากเกี่ยวน้อยนะครับ ครับผมพอมาถึงหัวงานแล้วก็ เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ทำเหมือนกันครับ อันนี้ผมขับมือเดียวนะครับมันจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แล้วก็เล่นเล่นสามไปก่อนครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนสาม เปลี่ยนสามตรงนี้แล้วแล้วก็ เดินเข้าเอนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันสมมติว่าเป็นไถกบ ไถกบมันจะเดินรถเข้ามาโค้งเข้าไถได้เลยนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไถไถเบิกนะครับ ไถเบิกมันต้องถอยนะครับ แล้วก็ต้อง เล่นเกียร์สาม เล่นเกียร์สามไว้ ในหัวงาน แล้วก็เข้าร่อง แล้วก็ใช้ บี หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ถ้าถ้าทำสองมือมันจะคล่องครับ ถ้าเป็นงานใหญ่นะครับงานใหญ่มันจะ หัวงานมันจะยาวนะครับ แล้วก็ ผลักสี่ พอถอยมาปั๊บแล้วก็ผลักเอผลักสี่เดินหน้าไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่ารถไถจอนเดียร์มันต้องเข้าเกียร์สองมือนะครับ ถ้าเข้าเกียร์มือเดียวก็ ไม่คล่องครับ อย่างที่บอกแล้วถ้ามันเข้าโค้งได้ก็ เริ่มมาจากเข้าจากตัวนู้นเลยนะครับ แล้วก็โค้งปั๊บกลางหาง ทีนี้ผมจะเป็น สาธิตเป็นเกียร์ เอ สี่ นะครับ ถ้า เอ สี่ มันจะไม่ค่อยได้ซับซ้อนเท่าไหร่ครับ ก็ผลัก เอ สี่ ต้องเลี้ยงเลี้ยงหางได้ครับ เพราะว่ามันต้องใช้ ใช้การพยุงของของผานพอสมควรครับ นี่ครับถ้า เอ สี่ มันจะ สบายครับ ครับผมเกียร์ของจอห์นเดียร์ก็ ประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายเสร็จแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับไปความสามารถของแต่ละ ท่านนะครับว่า จะเรียนรู้ใช้มันได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเกียร์ บี หนึ่ง บี หนึ่ง จะช้ากว่า เอ สี่ นะครับ เป็นเกียร์ที่พอดีที่สุด แล้วก็ใช้ ใช้มีประสิทธิภาพนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวการ ตั้งดาบนะครับการเลี้ยงหาง ถ้าอยากคล่องก็เล่นสองมือครับ เพราะว่าถ้าเล่นมือเดียวมัน ไม่เหมือนไอ้ทัชเทิลนะครับ ผมลืมบอกความเร็วนะครับความเร็วไอ้ ความเร็วของ เกียร์ บี หนึ่ง มันจะประมาณ เร็วกว่า ไฮ สอง ไฮ สอง ของไอ้ ของ แอล ห้าสิบ นะครับ เร็วกว่า ไฮ สอง ของ แอล ห้าสิบ จะประมาณเกียร์โลสี่ของเอ็ม ยู ครับ เอ็ม ยู ห้า เอ็ม ยู สี่เก้า โลสี่ของ เอ็ม ยู สี่เก้า ถ้าเป็น เอ สี่ เอ สี่ มันจะประมาณ ไฮหนึ่งครับ ไฮหนึ่งของ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ถ้าเป็นถอยถอยสี่มันก็จะ ถอยไฮสามของ แอล ห้าสิบนะครับ ถอยสี่ แต่มันถอยได้ครับไม่มันจะไม่ เพราะแรงบิดมันเยอะครับ มันจะไม่ค่อยดับดับยากครับ แล้วก็ถ้าถอยเกียร์สามก็ประมาณ ประมาณให้สองครับให้สองของคูโบต้า แอล ห้าสิบนะครับ ถ้าถอยเกียร์สาม เกียร์ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมก็ไป ปรับใช้เอานะครับ ผมก็มาบอกเป็นแนวทางได้แค่นี้ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม